วันนี้เราอยู่กันในเกมที่เราจะต้องจับสัตว์มาทำให้เชื่องกันดีกว่า จะเป็นยังไงก็กดไลค์และเริ่มลุยกันเลย มาถึงเราจะมีนี่เลยห่วงอยู่หนึ่งอันเป็นเชือกงดงาม แล้วก็คอยจับสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราดูสัตว์ตัวไหนน่ารัก ตัวไหนน่ารักจะโดนโคอาล่าดีกว่าไหมอุ้ยตัวนี้ว่ะ หูคลิกยากมาก ตัวนี้ระดับแรต้องใช้พละกำลังเยอะนะครับ ถึงจะจับได้ นี่จับโคอาล่าดีกว่า ชัวร์ชัวร์ได้ชัวร์ ชัวร์ครับ ได้แน่ ได้มาแล้วดูโคอาล่าตัวนี้ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ ได้โคอาล่ามาแล้ว แล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับ เอาไว้ในกรงเรานั่นเองดู เอามาไว้ชึบ เรียบร้อยแล้วก็สัตว์เลี้ยงจะเพิ่มเงินให้เรานะครับ จะเพิ่มเงินให้เราสามบาทต่อวินาทีนั่นเอง เก็บเลยชึบ ต่อไปต่อไปเรามาจับตัวอื่นกันดีกว่า จับแมวดีกว่าไหม จับแมวได้แมวมาแล้วดู ชึบเรียบร้อยแมวน้อยอยู่ข้างหลังเรานั่นเอง ตัวเล็กนิดเดียว ได้มาแล้วแล้วก็เอามา เอามาผสมพันธุ์กันได้นะครับ อย่างเช่นกดเลขสองอย่างนี้ กดคลิกที่โคอาล่าแล้วก็คลิกที่แมว นี้จะเอามาผสมพันธุ์กันนั่นเอง แล้วก็จะได้ไข่เป็นสัตว์ตัวใหม่นั่นเอง สุดยอด เดี๋ยวเราดูกันก่อนดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไรกันแน่นะ ได้แล้วเป็นไง เป็นไข่ระดับ common ด้วย สุดยอดเลย common ก็ต้องเปิดเลยครับ ได้ตัวอะไรนะ ได้ตัวอะไร ชุบ อุ้ยได้คาปิบาร่ามาแล้ว featuring กันสองตัวก็จะได้คาปิบาร่ามานั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาจับตัวอื่นกัน จับ อุ้ยตัวนี้เหรอ ตัวนี้เอาเลย เอาเลยครับ ได้สุนัขครับ หมาน้อย ได้หมาน้อยก็เอามาวางไว้ในกรง เรียบร้อยได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ต่อไปจะเอาเป็นตัวอะไรดีอีก ตัวนี้ดีกว่าไหมโคอาล่าเหรอ โคอาล่าได้แล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะครับ ชื่อกดทิ้งไปก่อน กดทิ้งแล้วเราก็เอาตัวอื่น เอาหมาดีกว่า หมาชื่อเรียบร้อยดึง เรียบร้อยได้หมามาแล้ว เราจับหมามานะครับ ซึบแล้วเราก็วางไว้ ตึ้มแบบนี้ ดีจับหมากับ เอาหมา หมากับอะไรดีโคอาล่าไหมหมากับโคอาล่ามา ได้ตัวอะไรนะ ต้องดูนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะ แล้วก็เอาหมาดีกว่า หมากับแมว หมากับแมวมาผสมกัน จะได้ตัวอะไรที่มัน common เนี่ย แต่จะสุ่มนะครับ ระดับ common นั่นเอง โอเค ได้มาแล้ว ชึบเปิด ตัวอะไรนะ ตัวอะไร อุ้ย ได้นกฮูก อุ้ย หมากับโคอาล่าจะได้นกฮูกนะครับ โอ้โห แจ๋วจริง แจ๋วจริงโจ้ ต่อไปจะเป็นตัว ต่อไปชื่อหมากับแมว หมากับแมวจะได้เป็น อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ หมา โอ้ หมากับแมวได้หมา สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนห่วงกันดีกว่านะครับ มาเปลี่ยนเชือกเปลี่ยนห่วงกันดีกว่ามา ตอนนี้เรามีเงินอยู่เยอะมาก พอจะซื้ออันละหนึ่งหมื่นได้ละ ชุบ โอเค ซื้ออันละ หนึ่งหมื่นแล้วก็ใส่เลย มีพละกำลังเจ็ดสิบนะครับ หาดูสัตว์ที่มีพละกำลังน้อยๆ อย่างเช่นนี่เลยเจ้าจิงโจ้ตัวนี้ เรียบร้อย จับจิงโจ้มาได้แล้วตัวหนึ่ง แล้วเราก็ไปหาจับตัวอื่นกันดีกว่า อุ้ยโพนี่หรือเปล่า อุ้ยเพื่อนได้ อุ้ยมีทองด้วยอะระดับทองเลยอะ สุดยอด ได้ของดีด้วยเพื่อนแจ๋วจริงยินดีด้วยนะ เรามีตัวอื่นไหม เดี๋ยวเราดูตัวอื่นก่อน น่าจะมีตัวอื่นที่มันสวยๆนะ หุ้ยแพะ เราจับแพะ จับแพะครับ อุ้ย ดึงยากเหมือนกัน แต่ดึงได้อยู่ ถึงจะดึงได้แต่ดึงได้นะครับ พละกำลังสองร้อยสี่สิบห้าเนี่ย โอ้ แต่ตัวใหญ่มาก ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้แล้ว แพะน้อย ตัวมันเริ่มเทิม ได้แล้ว ไหนสวนเราอยู่ไหนสวนเราอยู่นี่ เอาไว้นี่เลย เรียบร้อย เอาแพะผสมกับนกฮูกเลยว่ะ ดูซิว่าจะได้อะไร ซุป ผสมกัน มา ชืบได้ตัวอะไรนะยี่สิบสี่วิ โอเค เดี๋ยวเรา เรามีของกินด้วยนะครับ อาหารนั่นเอง เอาให้กินแล้วเราจะเพิ่มเลเวล โอเค เราให้ ชึบชึบชึบเพิ่มหนึ่งเลเวล เพิ่ม เพิ่ม เลเวลเพิ่มแล้วจะทำให้ พอเลเวลเพิ่มก็ไม่ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเลเวลนี้มีไว้ทำอะไรนะ น่าจะทำให้เราขายได้แพงขึ้นหรือเปล่า อาจจะใช่ อาจจะใช่ มีจิงโจ้ด้วยหนึ่งตัวนี่หว่า นี่เอาจิงโจ้ไว้เลย เราก็ให้อาหาร ชุบชุบชุบเรียบร้อย เปิดแล้ว ตัวอะไรนะ ที่ผสมพันธุ์กันเมื่อกี้ อุ้ยได้วัว อุ้ยได้วัว แจ๋วเลย แจ๋วเลย ได้วัว สุดยอด ดีให้อาหาร ให้อาหาร อุ้ยมีเงินเยอะแล้ว สองหมื่นแปดพันแล้วตอนนี้ ดูโคอาล่าเรามีแสงด้วยเห็นไหม นี่ หรือว่าถ้าผสมพันธุ์แล้วจะมีแสงเหรอ ไม่ใช่นะ แสดงว่าแล้วแต่บางตัวนะครับ ที่จะมีแสง เดี๋ยวเรามาหาจับตัวอื่นกัน ตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีที่มันงดงาม ตัวนี้ไหม กำลังสุ่มอยู่ได้ตัวอะไร สุ่ม ขอตัวดีๆ สุ่มมาดีๆเลย รอจับอยู่ รอจับอยู่ครับ สิงโตก็ได้ อุ้ยหมี อันนี้เหรอ เขาสุ่มเหรอ เป็นแบบสุ่มนะ โหได้ไก่อะเด ได้ไก่ไม่เอาอะเด อันนี้เป็นระดับสุ่มนะครับ อ๋อ นึกว่าเขาจะสุ่มมาให้เรียบร้อยแล้ว เรารอให้ได้สุ่มให้ได้ตัวดีๆ แล้วเราค่อยดึงเนี่ย ชุบ ได้แพะมาดิ ระดับอีพิกมาเนี่ย ไหนไหนไหน มีตัวไหนอีก ตอนนี้ยังไม่มีตัวที่น่าสนใจ เอ้ย มีตัวสุ่มมา ตัวสุ่มนี่แหละ เล่นตัวสุ่มเลยเรา เล่นตัวสุ่มอย่างเดียวครับ จังหวะนี้กดคลิก รอจังหวะนิดนึง อุ้ย อุ้ย กากอย อุ้ย ได้นกยุง โอ้โห โถเอ้ยนึกว่าจะได้กากอยมาละ ได้นกยุงมาแทนโอเค นี้เรามีแพะแล้วตัวหนึ่งบวกเงินเยอะอยู่ เอาตัวนี้นกยุงเอาไว้นี่เลยเอานกยุงผสมกับแพะดีกว่าไหม นกยุงกับแพะ ผสมแล้วต้องรออ๋อต้องรอ cooldown เอาผสมกับนกฮูกเนี่ย ได้ตัวอะไรนะจะสุ่มมาเหมือนกันนะตัวสุ่มอ่ะ แต่มีโอกาส มีโอกาสได้ตัวอะไรนะ ลองดู ชุบ อ๋อสัตว์เราเต็มแล้วเราต้องหาขายละ ขายอะไรดี ขายคาปิบาร่าก็ได้เงินเยอะนะขายโคอาล่าดีกว่าโคอาล่าถึงจะมีแสงแต่ว่าได้เงินน้อยนะครับ เราขายโคอาล่าทิ้งละ ลาก่อนนะโคอาล่า มาชุบ เริ่มขายกันตรงนี้อ่า แล้วเราก็เอามาวางไว้แบบนี้เอามาผสมพันธุ์ กับวัวดีกว่า เอากับวัวดีกว่าครับ ดี ระหว่างวัวกับนกยูงผสมพันธุ์กันจะได้ตัวอะไรดีๆหรือเปล่าแต่เราไปหาจับตัวอื่นนั้นก่อนดีกว่านะครับ หมาอุ้ยอันนี้มีสุ่มว่ะมีสุ่มว่ะ อุ้ยมีตัวบินด้วย รอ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 จังหวะ รอจังหวะ ปึ๊บได้จระเข้อะดิ alligator อุ้ย alligator ด้วยไม่ใช่ crocodile นะเนี่ย เอามาไว้เอามาไว้เรามีเต็มสวนเลยตอนนี้ ขายม้าทิ้งนี่ว่ะม้าไม่แจ๋วละ นี่แล้วเราก็เอา alligator อุ้ยแต่ม้าได้เงินเยอะกว่านะเอาม้าไว้ดีกว่า เอาไว้ก่อน ม้าเรารอเปิดไข่กันทุกคน เปิดไข่ชื่อระดับ rare ด้วยไข่ระดับ rare เลย หมาต้องได้ตัวดีๆนะระดับ rare ทั้งที หุยได้นกยุงอีกแล้วแต่บวกเงินมากกว่าหรือเปล่า น้อยกว่าหนึ่งบาทโอ้ แล้วเราก็เอาไป ขาย มา ขายกันชึบ ได้เงินเยอะมาก เดี๋ยวดูห่วงอันใหม่ซิว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเค เราจะจับสัตว์ที่มีพละกำลังหนึ่งร้อยได้นะครับ สัตว์ตัวไหนที่มีพละอุ้ยนกกระจอกเทศว่ะระดับแร จับเลยครับกระจอกเทศ กระจอกเทศเราก็ต้องจับมานะครับ แล้วเราเอาตัวที่มัน บวกเงินน้อยๆทิ้งสิกว่านะ ตัวไหนบวกเงินน้อยจิงโจ้บวกเงินน้อย นกยูงสิบห้าคาปิบาร่า คาปิบาร่าสิบเอ็ด นกฮูกเลยนกฮูกบวกสองบาทเอง โอเคแล้วเราก็เอา กระจอกเทศมาไว้กระจอกเทศไว้เรียบร้อยแล้วดู เอากระจอกเทศผสมพันธุ์กับวัวดีกว่านะ กระจอกเทศกับวัวอุ้ยต้องรอ cooldown อ่ะ กระจอกเทศกับ กับอะไรดีกับม้าแล้วกัน กระจอกเทศกับม้าม้า <laughs> สายพันธุ์แปลกๆสัตว์สายพันธุ์แปลกๆนั่นเอง สุดยอดไหนลองดูซิ ว่าจะได้แจ๋วๆไหม ผสมพันธุ์กันแล้วมีแสงด้วย โอ้ยต้องรอนะครับ อ๋อพื้นที่เต็มเหรอหรือว่าไงไม่เต็มนะ ไม่เต็มนะผสมพันธุ์กันสิ นกยูง กับกระจอกเทศ นี่เอาเลย เรียบร้อยรออีกสิบแปดวิ อุ้ยมีวัวตัวใหญ่ว่ะ วัวตัวใหญ่ระดับแรจับวัวตัวใหญ่ครับแล้วขายวัวตัวเล็กทิ้ง เออขายวัวตัวเล็กทิ้งวัวตัวเล็กที่ผสมพันธุ์แล้ว เอามาครับมาแล้วเราก็เอาวัวตัวใหญ่ วัวตัวใหญ่ไว้ชื่อเราเน้นตัวใหญ่นั่นเอง ยอดไข่ก็จะฟักแล้วเป็นไข่ระดับแรนะครับจากการผสมพันธุ์เมื่อกี้ ระหว่างหมากับกระจอกเทศอ่า ดูก่อนว่าจะได้ตัวอะไรกันแน่นะ น่าจะแจ๋วอยู่นะ ห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยเปิดเลย ชุบมาขอตัวดีๆนะครับ เฮ้ยเอ้ยได้จิงโจ้เนี่ยโหจริงจังนะเนี่ย จริงจังจิงโจ้ขายจังหวะนี้ต้องขาย ขายครับดีเรามีวัวตัวใหญ่ สุดยอดเก็บเงิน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 มีหกหมื่นแล้ว โอ้ยมีเงินเยอะมากแต่สัตว์ตอนนี้ยังมีแบบที่แปลกๆใหม่ๆไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ที่เราจับได้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ผสมพันธุ์ได้หมดแล้ว สุดยอดโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย